สวัสดีครับ พี่น้องป่องปายนะครับผมเทคฮอตเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่แปด ธันวานะครับ ตรงกับวันพุธนะครับ ถูกดีมีมาตรฐานรุ่งนภานะครับสินค้านะครับ กะลงต้อนรับปีใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ โทษเขียวนะครับกับโทษเทานะครับ โทษเขียวยี่สิบห้านะครับโทษเทาหนึ่งนะครับในวันพุธ วันที่แปด เดือนธันวานะครับสองห้าสองหนึ่งนะครับสลับลังนะครับก็ ร้อยหนึ่งรังนะครับก็ได้ขนย้ายเข้าไป ใน ร้านเป็นบางส่วนแล้วนะครับ สินค้าของเราก็มาเตรียมต้อนรับ ปีใหม่ นะครับ ซึ่งก็มากมายอยู่นะครับ มื่อนี้ผมก็ต้อง ทำการไล่เช็คนะครับ โทษเขียวนะครับว่าสินค้าครบไหมนะครับแต่สำหรับ สินค้าลังสินค้าที่มาเราก็เช็คครบหมดแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ลูกค้าก็ได้ทยอยมาเรื่อยนะครับทยอยมาเรื่อยๆนะครับลูกค้านะครับ สำหรับลังนะครับก็ได้เช็คครบหมดแล้วนะครับ ร้อย กว่านะครับเช็คครบนะครับวันนี้โปรของเรานะครับ อ่า เมื่อนี้รู้สึกว่าสิมีเสียงเพลงนะครับ <laughs> ผู้เฒ่านะครับเพิ่นมา ทำความสะอาดด้านข้างนะครับนิดนึงนะครับ ก็มีการเสียหยากันนะครับ ฟังเพลงสบายๆนะครับ อ่ะลูกค้าก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้สินค้าก็หลาย นะครับในช่วงปีใหม่นะครับเนาะ อ่า นะครับ นะครับ สำหรับ พี่น้องป้องปายนะครับ ได้ถามมานะครับ กับผมก็ได้ตอบไปบางส่วนนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ของผมกะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ สามนะครับในการเปิดร้านมานะครับ กะ ไปเรื่อยๆนะครับ สินค้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นก็เข้ามานะครับ เรื่อยๆนะครับ นะ ส่วนพ่อแม่ก็ทำความสะอาดซอยนะครับหญ้าหกแน่หน่อยหนึงนะครับ นี่พี่น้องปองไปนะครับเพิ่นถามมานะครับว่า ผมมีพื้นที่ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถ เปิดได้ไหมครับสามารถเปิดได้นะครับ พื้นที่นะครับ ก็ลอง ยื่นเรื่องส่งทางถูกดีเพิ่นนะครับ มื้อนี้ผมก็ เช็คสินค้านะครับ ต่อนะครับสำหรับลังโทเขียวนะครับก็สำหรับพี่น้องปองไปก็สิท้ายให้ เบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ อากาศก็หนาวๆครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ขอบคุณครับ